อุปสรรคของชีวิตอยู่ที่คิดดีแล้วไม่ทำ อุปสรรคของคนมีธรรมอยู่ที่มารมาราวี อุปสรรคของคนดีอยู่ที่เวลาโกรธแล้วลืมตัว อุปสรรคของคนชั่วอยู่ที่ไม่กลัวเรื่องของเวรกรรม ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องลูกหลานญาติมิตรสนิทกันเข้าสู่รายการแง่คิดในยามเช้าๆอย่างนี้ทุกท่าน
ท่านสอนให้พึ่งตนเองเพื่อให้ ตนเองมีสติปัญญา อย่าตีค่าใครเพียงแค่หน้าตาเพราะหลายคนที่พลาดท่าก็เกิดจากว่า รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ เพราะเวลามีเงินก็ต้องรู้จักเก็บบ้างไม่ใช่เลี้ยงเขาหมด ลำบากหันหน้าไปพึ่งใครก็ไม่ได้ ตัดอะไรก็ตัดได้ทุกอย่างยกเว้นลูก จะชั่วจะดีก็คือเลือดในอก ปู ฝังมาเป็น ตลอดชีตลอดชีวิต กลืนข้าวกลืนน้ำมาด้วย กันตั้งแต่ปฏิสนธิอยู่ในครรภ์ ไม่ แม่ไม่เชื่อหรอกว่าจะมีใคร รัก ลูกเท่ากับแม่รักนั่นเอง อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนเพราะการทำบุญพร้อมเท่าไรทำเท่านั้น อย่าอายและกลัวได้บุญน้อยเพราะบุญที่แท้จริงเกิดจากการให้ไม่ใช่การเบียดเบียน คำขอโทษเป็นคำสำคัญมากไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆจะเป็นไฟเผาคนอื่น ในคนนั้นก็ตาม พอคนนี้ก็ตาม ยกมือไหว้ขอโทษเท่านั้นแหละ น้ำดับไฟพึบลงทันทีสงบที่ธรรมะ เราต้องการให้นายกรัฐมนตรีไหว้เราเราก็เห็น ยืนเข้าแถวเราก็ยกมือไหว้ นายกก็ยกมือไหว้ตอบนี่แหละเป็นสิ่งที่แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ถ้าเราไปหวง ความหวงก็ให้โทษ ถ้าโง่ ถ้าโง่ไปหวงมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถ้าไปห่วงความห่วงก็ให้โทษ ถ้าไปหลงความหลงก็ให้โทษ ถ้าไปรักความรักก็ให้โทษฉะนั้นจงรู้ประมาณในสิ่งเหล่านี้นะคนเรานะ ยืนได้บนขาตัวเองถึงเหนื่อยหน่อยแต่ก็ภูมิใจดีกว่าเป็นหนี้บุญคุณใครขัดใจนิดหน่อยเขาก็ทวงบุญคุณขึ้นมาอย่างนี้มันไม่มีความสุขอย่างแน่นอน ขอพวกเราจงขบคิดพิเคราะห์พิจารณาให้ได้เรื่องได้ความก็แล้วกัน การทำงานน่ะทำให้สนุก อย่าไปทุกข์กับคำคน ใครไม่ดีให้ห่างไว้ใครใส่ร้ายให้อดทน ใครนินทาอย่าไปสน ปิดให้ดีคือปิดปาก ใช้ให้มากคือใช้สมอง กรองให้ดีคือหู ยกให้สูงคือจิต นาฬิกาถ้าไม่มีฐานก็ไร้ค่า คนถ้าไม่มีสัจจะก็หมดราคา ทุกคนเลือกได้ที่กรรมในตัวของเรานี้ ทุกอย่างอยู่ในตัวเรา สัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกสัตว์มนุษย์ เทวดาพระอรหันต์ทุกอย่างขึ้นอยู่กับกรรมการกระทำการประพฤติการปฏิบัติของตนเอง จงเลือกเอาเถิดปรารถนาจะเป็นอะไร เราห้ามเขาไม่ได้ให้นินทาเรา ห้ามกันไม่ได้ แต่ถ้าห้ามใจเราไม่ให้ทุกข์ได้ห้ามใจไม่ให้ใส่ใจในคำพูดเหล่านั้นต้องแก้ที่ใจ การให้คนอื่นก็เท่ากับให้ตัวเราเอง เราให้ทานไปมากเท่าไหร่ เพื่อคนอื่นก็เท่ากับเราให้ทานเรา เราให้ทานมากเพียงนั้นถ้าเราต้องการความเจริญก้าวหน้าอย่าอิจฉาริษยาคนอื่น ใจเป็นมนุษย์คือใจมีศีลมีทานมีภาวนา ใจเป็นเศรษฐี ทะ นะใจเราเป็นเศรษฐี นะเราต้องพยายาม นะหรือใจเป็นเศรษฐีท้าวมหากษัตริย์ ดีมีใจเป็นปกติดีใจดีเป็นเทวดาคือมีเทวธรรม มีความละอายเกรงกลัวต่อบาป ใจเป็นพรหมคือมีพรหมวิหารธรรม พรหมวิหารธรรมก็คือในศาสนาพราหมณ์พระพรหมมีสี่หน้า เปรียบในธรรมะศาสนาพุทธเราคือธรรมะสี่ประการได้แก่เมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา ฉะนั้น ใครต้องการเป็นพระพรหม ก็ต้องมี คุณธรรมสี่ประการ ใจเป็นพระอรหันต์ใจว่างเหมือนอากาศ เพราะพิจารณาความว่างนั้น รู้เท่าแล้วปล่อย เหลือแต่รู้ใจเป็นพระพุทธเจ้ารู้แจ้งแทงตลอดหมดทุกเรื่อง ให้ปฏิบัติต่อเนื่องเพราะความดีนั้นใครๆก็อยากทำแต่ส่วนมาก ตนในยุคคนในยุคนี้ มันแพ้กิเลสตัณหาราคะ การรักษาจิตนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญอยู่ที่ไหนเมื่อปฏิบัติรักษาจิตได้ ก็ปฏิบัติในศีลได้ในสมาธิได้ในปัญญาได้ดังนั้นความสงบแห่งจิตคือเครื่องมืออันสำคัญ ที่จะรักษาศีลสมาธิปัญญาให้เจริญรุ่งเรืองมั่นมั่นมั่นคง ต้นชีวิตคนเราเนี่ยไม่เท่ากันอย่าไปดูถูกกับชีวิตใครคนเราถ้าเลือกเกิดได้ คงไม่มีใครอยากเกิดมาจน คนใดก็ตามถ้าไม่ชอบเราต่อให้เราทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่ชอบเราอยู่ดี ดังนั้น อย่าเอาความดีของเราไปซื้อใจเขาให้เสียเวลาเพราะบางทีความดีก็ซื้อใจใครไม่ได้เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงถ้าเราไม่โต้ตอบก็ไม่โดดเดี่ยว ย้ำ เหยียบไม่ถูกก็ย่ำเหยียบ อยู่ร่ำไป นะ การยกโทษหรืออโหสิกรรมอาจดูเหมือนเราโง่ เหมือนเราแพ้ เหมือนเรายอมแพ้แล้วทำกำเริบ เราเสียเปรียบความจริง เรากำลังสร้างบุญบารมีขั้นสูงคืออภัยทานเหมือนองค์ท้าวเวสสุวรรณ โดยเหตุนี้ถ้าไม่มีอะไรดีๆจะพูดเกี่ยวกับคนอื่นก็ให้ ก็ไม่ต้องพูด ถ้าจะพูดอะไรที่ไม่ดีให้พูดดี เกี่ยวกับตนเองก็พอเพื่อให้เป็นบทเรียน ของผู้ที่ได้รับ ฟัง ก็นับเป็นมงคลข้อหนึ่งแล้ว มงคลในศาสนาพุทธเหล่านั้นเราถือว่ามีมงคลสามสิบแปดประการในมงคลสามสิบแปดประการเนี่ยท่านกล่าวไว้ตั้งแต่อเสวนาจะพารานังปันติตานันจะเสวนาบูชาจะปูชนียานังการไม่คบคนพาลหนึ่ง การคบบัณฑิตหนึ่ง การบูชาบุคคลคุณบูชาหนึ่งสามข้อนี้เป็นมงคล ถ้ามงคลสามข้อนี้เจริญอยู่กับใครคนนั้นก็มีแต่ความเจริญฝ่ายเดียว มีคนคอยเตือนเสมือนมีโชคให้คำปรึกษามีสองตาย่อมมองได้กว้างกว่ามีตาเดียว คำเตือนที่มีค่าทำให้เราเกิดปัญญา มีสติคนโง่มักไม่เห็นคำเตือน เป็นคำที่ ตำหนิ คิดแก้ตัวแต่ไม่ยอมแก้ไข ไม่ว่าพายุจะแรงแค่ไหนสุดท้ายก็สงบ ปัญหาที่เราประสบไม่นานก็จบ แล้วผ่านไปส่วนดิน ส่วน ส่วนจะสอนอะไร เราก็สอนได้บ้างถ้าไม่คิดก็แล้วไป ถ้าคิดจะได้ ติด สอยห้อยตามต้องยอมอยู่ในมือเราเมื่อจับมันขึ้นมานะ ดินสอนะเมื่อเมื่อจับมันขึ้นมานะเพื่อจะใช้งานดินสอวางไว้เฉยๆย่อมไม่ก่อเกิดประโยชน์อะไรเลย จนกว่าจะมีใครสักคนหยิบมันขึ้นมาขีดเขียน ต้องเหลาให้แหลมอยู่เสมอชีวิตคนก็ไม่แตกต่างอะไรกันนะ ต้องหมั่นฝึกฝน นะและขัดเกลาให้แหลมคมอยู่เสมอ ดินสอ ต้องไม่คดไม่งอดินสอรูปทรงตรงจับถนัดมือใช้ได้ดีมีประสิทธิภาพชีวิตคนเราก็ต้องยึดถือความซื่อสัตย์สุจริต ของความเป็นคน ดินสอเมื่อเขียนผิดก็ลบได้ที่ปลายด้ามดินสอมันยังมียางลบติดไว้เสมอ เสมือนเป็นสิ่งเตือนใจเราว่าคนเราผิดพลาดกันได้แต่ผิดแล้วต้องแก้ไขผิดแล้วต้องเรียนรู้ไม่ทำผิดซ้ำผิดสร้าง ผิดแล้วผิดเล่า ทั้งในสังคมไม่ค่อยมีคน ใครเล่าความชั่วของตัวเองให้คนอื่นได้ฟังเพราะฉะนั้นจงอย่าฟังความข้างเดียว ถ้ามีใครเดินเข้ามาในชีวิตเราแล้วทำให้เราทุกข์ใจ จงตัดทิ้ง คนเหล่านั้นอย่าไปแคร์ว่าใครจะพูดถึงเรายังไง เพราะเชื่อเสมอว่าคนที่เอาเรื่องเราไปพูดในสิ่งที่ไม่ดี ก็ไม่ใช่คนดี ฉะนั้นเราคบใคร เราก็ต้องพูดแต่สิ่งที่ดีงามชีวิตถ้าไม่กล้าเปลี่ยนแปลงก็ไม่มีวันโตไม่กล้าโง่ก็ไม่มีวันฉลาดแม้จะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องอดทนเพราะความจนมันน่ากลัวแม้นเราไม่รวยหรอก แต่แม่ก็พยายามทำให้เราสบายที่สุดเท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะกระทำได้ นิสัยคน สันดานคน ชอบ ยุ แย่ มักเสแสร้งแกล้งหวังดีลับหลังใส่ร้ายป้ายสีให้คนดีๆแตกคอกัน ไม่ไหวหวั่น ก็ต้องไหวหวั่นทำไงได้เกิดมาจน อยากมีอยากได้ต้องกัดฟันสู้ด้วยขันติความอดทนทั้งขยันหาทรัพย์ คนดี รักษาทรัพย์ดำเนินชีวิตถูกต้อง เมื่อเป็นเช่นนี้เมตตาได้ห่างเหิน นะ จากใจสัตว์โลกการใด การนั้นแม้นสัตว์โลกจะมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคนานาชนิดอย่างพึงพอใจก็ตาม แต่จะไม่มีความสงบสุขตกค้างอยู่ใน วงสัตว์โลกนั้นเลย ส่วนที่ได้จะมีแต่ความเดือดร้อนขุ่นเคืองไปทุกหย่อมหญ้า ทุกๆอย่างที่ยึดถือว่าเป็นของเรานั้นเป็นสิทธิ์ ชั่วคราวเท่านั้นเพราะถ้าเป็นสิทธิ์ที่แท้จริง แล้วก็จะต้องไม่มีความพัดพรากมนุษย์มีอริยทรัพย์คือทรัพย์อันประเสริฐเป็นที่พึ่งได้ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าโจร ลักไปก็ไม่ได้น้ำพัดไปก็ไม่ได้ เป็นทรัพย์ภายใน ซึ่งทำให้คนมีทรัพย์ภายในพ้นจากทุกข์ได้ ใครเขาจะว่า ถอยหลัง เข้าคลองก็ช่างหัวมัน ให้เขาว่า แต่ถอดถอยหลัง จากความผิดพลาดมาสู่ความถูกต้องอย่างนั้นควรทำตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่าปล่อยให้วันเวลามันเลยไปแล้วค่อยทำ เพราะทุกข์นี่แหละทำให้เราฉลาดขึ้น ทำให้เราเกิดปัญญา นะนะ สุขนั่นสิ มันจะปิด หูปิดตาเราความสุขสบายทั้งหลายจะทำให้เราประมาทเพราะความประมาทคือความตาย คนไม่ประมาทคือคนไม่ตาย ไม่ตายจากอะไรไม่ตายจากคุณงามความดีที่ตนเองได้สร้างสรรค์ขึ้นไว้ท่านเหนื่อย นะ ท่านเหนื่อย กับคนก็ปล่อยวางท่านเหนื่อยกับงานก็หยุดพักท่านเหนื่อยกับรักก็ปล่อยมือ นะ ถ้าไม่ใช่ของของเราสุดท้ายก็จากไปโดยปริยาย นะ เลิก เลิกเลิกคบได้เลยเช่นเนี้ยนิสัยแย่ๆถ้าเราขืนคบคนเช่นนี้ที่มีนิสัยแย่ๆคือ ไม่กระตือรือร้น อยู่ไปวันๆไม่มีเป้าหมายในชีวิต ใช้จ่ายเกินตัว ไม่มีการวางแผนการใช้เงิน หลงอบายมุข ของมึนเมาขาดสติขาดปัญญา กินแรงเอาเปรียบคนอื่น มองการสร้างสรรค์ดีกว่า รักษาสุขภาพ คนเราเนี่ยต้องรักษาสุขภาพ ด้วยการมีศีล ศีลห้าข้อนี้ ใครมีก็เรียกกันว่ามีมนุษยธรรม คนที่ไม่มีมนุษยธรรมก็คือขาดศีล ในศีลห้าข้อนั้นท่านกล่าวถึงว่า ข้อที่หนึ่งเป็นหลักประกันของ ของชีวิตไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ศีลข้อสองไม่ลักขโมยกันเป็นหลักประกันของทรัพย์สมบัติ ศีลข้อสามไม่ประพฤติผิดในกามเป็นหลักประกันของความซื่อสัตย์ สามีภรรยานอนเตียงเดียวกัน ยังไม่มีความซื่อสัตย์ไปคบชู้สู่สาวไปมีกิ๊กใหม่ เรียกว่าไม่มีความซื่อสัตย์ ลูกโกหกพ่อโกหกแม่ ไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความจริงใจถ้าเราได้คนแบบนี้ไปปกครองประเทศชาติบ้านเมือง ก็มีแต่ไปโกงกินบ้านกินเมืองขาดคุณธรรม นะข้อสี่ไม่ใส่ร้ายป้ายสี ไม่ดุด่าว่าคนอื่นด้วยอกุศล เป็นหลักประกันของสังคม และข้อห้าไม่ดื่มสุราเมรัยยาเสพติดยาบ้าเข้ากัญชาบุหรี่อย่างนี้เป็นหลักประกันของสุขภาพ สุขภาพเราก็ดีนะขอให้พวกเราเนี่ย นะจงรู้คุณค่าของตัวเราไม่ได้อยู่ที่สายตาคนอื่นมองต่อให้เราทำดีแค่ไหนถ้าเขาคิดไม่ดีเขาก็มองว่าเราไม่ดี ไม่มีใครจะมองว่าเราเป็นยังไงจงรู้ว่าเรายังมีคุณค่าในตัวเราเอง ทั้งในอดีตชาติปานก่อน เราทำบุญไม่ได้สม่ำเสมอทำบ้างไม่ทำบ้างทำให้ชีวิตของเรา มีผลไม่ราบเรียบ มีขึ้นมีลง ไม่โทษใครโทษตัวเอง เป็นคนไม่สม่ำเสมอ อย่าไปโทษเทพยดาอินพรหมฟ้าลิขิตเพราะกรรม จำแนกสัตว์ให้เลวและปาณีต บุคคลทำกรรมอย่างไรก็ย่อมได้รับผลอย่างนั้นผลของกรรมไม่ได้เป็นไปตามความเชื่อ แต่เป็นไปตามความเป็นจริงที่ว่าการนั่งสมาธิมีอานิสงส์มาก เป็นวิธีแก้ที่จิต ที่เป็น บาป ให้กลับเป็นบุญได้ตลอดแก้จิตที่เป็นโลกิยะ ให้เป็นโลกุตระได้เมื่อแก้จิตให้บริสุทธิ์ดีแล้วบาปอกุศลก็หลุดหายไปเองบาปบุญนะนรก สวรรค์ มีอยู่โดยหลักธรรมชาติ ไม่ขึ้นอยู่กับใครจะเชื่อหรือใครจะไม่เชื่อก็ตามใครทำกรรมอย่างไรดีหรือชั่วย่อมได้รับผลจากการกระทำนั้นๆอย่างแน่นอน เป็นไม่เป็นอื่นฉะนั้นให้รักษาใจตนอย่าปล่อยให้เป็นไปตามใจชอบอย่าเชื่อความหลงไม่หลงตามใจตนมีขันติความอดทนยับยั้งไม่เอ็นเอียงไม่ ไปกับสิ่ง ต่างๆมันธรรมดา ใดๆ ทุกอารมณ์เอาความดีนั่นแหละเป็น เกาะป้องกันคุ้มครองไม่ต้องไปขอเดี๋ยวก็มาเองบุญนั้นนำสุขมาให้ นะ คนเราถ้าขัดตาก็อย่าไปดูขัดหูก็อย่าไปฟังขัดใจก็อย่าไป ดู ไปรู้ก็พอขยันประหยัดอดออมอดทนแล้วน้ำมนต์จะช่วยได้ ชีวิต จะค่อยๆดีขึ้นเพราะขยันประหยัด ถ้าขี้เกียจนะสันสันหลังยาวไม่ทำมาหากินไม่ศึกษาเล่าเรียนไม่อดออมไม่อดทนน้ำมนต์ แปดร้อยตุ่ม พระแปดร้อยองค์ก็ช่วยอะไรเราไม่ได้เราต้องช่วยตัวเราพระพรหม น้ำมนต์นะพระไปพรมน้ำมนต์จะร่ำจะรวยก็ไม่ต้องทำงานรวยเพราะน้ำมนต์เป็นไปไม่ได้ พระพรหมน้ำมนต์น่ะจะหายโรคหายภัยโดยไม่ต้องกินยาหายเพราะน้ำมนต์เป็นไปไม่ได้ แท้ที่จริงแล้วชีวิตของเรา จะพออยู่พอกินหรือไม่มีอนาคต หรืออนาคตจะไม่ ยากดีมีจน อย่างไรอยู่ที่ตัวเราเองไม่ใช่อยู่ที่น้ำมนต์ พระ พรมน้ำมนต์เป็นเพียงให้กำลังใจพวกเราเท่านั้น นะเมื่อเรามีกำลังใจสติ ทำเรื่องใหญ่ใหญ่เนี่ยสติทำเรื่องใหญ่ๆให้เป็นเรื่องเล็กๆนะอคติทำเรื่องเล็กๆให้เป็นเรื่องใหญ่ๆเราไม่มีเวลามากพอที่จะทำดีกับทุกคนบนโลก แต่เราไม่เห็นแก่ตัวไม่เบียดเบียนคนอื่นแล้วเลือกทำดีกับคนที่ดีกับเรา นะแค่นี้ก็พอแล้ว ขยันที่ผิดสิบปีก็ไม่รวยทำดีที่ผิด สิบปีก็ไร้ค่าทุกวันนี้ไม่ต้องทำให้ถูกใจใครหรอกนะ เอาแค่ทำแล้วไม่หนักใจใครก็พอ อย่า อย่าเลี่ยงไปเรื่อยๆอย่าใช้ความฉลาดในทางที่ผิด ไม่มีใครโง่กว่าใคร ทุกคนมีความคิดมีความรู้สึก อะไร จริงอะไรปลอมดูไม่ยากชีวิตนี้สิ่งที่เรา ต้องการยอมรับมันให้ได้ทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงไปจงทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วจะได้ไม่ต้องมาเสียใจในวันที่ เปลี่ยนแปลง อย่าคิดว่าไม่มีใคร นะ อย่าคิดว่าไม่มีให้ คิดว่ามีเสมอ ถ้าคนคิดว่าไม่มีมันก็ไม่มีตลอดไป ถ้าคิดว่าเรามีมีมันก็ต้องมีอย่างน้อยมีความดีของตัวเอง มันทำใจให้มีเสมอ ใจมีอำนาจมากมีกระแสพลังมากมันจะดึงดูดมากมาเอง เพราะความจริงใจของเรา จะมีค่าก็ต่อ เมื่อใช้ถูกที่ถูกเวลาและที่สำคัญต้องใช้ให้ถูกคน การที่ไม่โต้ตอบ ไม่ได้แปลว่าเราแพ้แต่หมายถึง รังเกียจ นะกว่าจะยุ่งยากด้วย อันเพื่อนแท้เนี่ยไม่มีขายอยากได้ ต้องหา ใจมาแลกซึ่งกันและกัน เพราะชีวิตไม่ได้มีมาพร้อมแบบบางคนทุกคนจึงต้อง ดิ้นรนจนกว่าจะมี คนขยันย่อมหาทรัพย์ได้ บางครั้งก็คิดว่าทำงานก็ต้อง ก็ต้องแพ้ห้าสอ ห้าสอมีอะไรอ่ะ เสนอหน้าสร้างภาพ สอพอ ใส่ไฟ ส่งเสริม เพราะในสังคมเรา มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะแต่สิ่งที่เราจะต้องเจอคือสัจธรรมของชีวิต กล่าวกันว่าสัจธรรมคือ ไปโรงพยาบาล เราจะเห็นสัจธรรม ว่าไม่มีอะไรโชคดี กว่าสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ไปที่คุก เราจะค้นพบว่าการมีชีวิตที่มีอิสระเสรี มีคุณค่าอย่างมหาศาล แต่เรามักมองข้าม ไปสุสานหลุมฝังศพ เราจะค้นพบว่าไม่ว่ารวยหรือจนแค่ไหนก็ต้องพบกับความตายอย่างแน่นอนหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะ ไม่จำเป็น ต้องไปชิงดีชิงเด่นกับใครอะไรที่เป็นของเราพอถึงเวลาแล้วมันก็มาเองต่อให้ปฏิเสธให้ตายมันก็มาเพราะคนเราหาซื้อไม่ได้คือความดีที่ได้มาฟรีๆคือความแก่ชรา หลีกหนีไม่พ้นคือความตายใช้แทนกันไม่ได้คือเวรกรรม อันชีวิตของคนเหล่านั้นไม่ได้สมบูรณ์แบบ ไปหมดทุกอย่าง แต่หากเรารู้จักปรับตัว ให้กับความไม่สมบูรณ์ของชีวิตได้เราจะมีความสุข จงเอาร่างกายเอาจิตใจมาทำสิ่งดีๆคิดดีๆพูดดีๆทำดีทำทุกๆวันสะสมความดีของเราไปนี่คือ การประกันชีวิตที่แท้จริงชีวิตอย่างนี้ นะ ชีวิตที่เราสร้างแต่ความดีอย่างไรก็ตาม ความดีเป็นของไม่ตาย แต่การที่เราจะสะสมคุณงามความดีไว้เป็นหลักประกันว่าเราจะตายอย่างงดงามสง่าผ่าเผยไม่ใช่ตายแบบทุเรศทุลัง นะ ถ้าเป็นเช่นนี้ เราจะรู้สึกว่าคุ้มหรือไม่ มันถามตัวเองว่าเกิดมาชาติหนึ่งหวังอะไรหรือเกิดมาทำไมถามให้ถึงที่สุด ให้ได้คำตอบสุดท้ายเช่นเพื่อความมั่นคงมั่งมีอยู่ดีกินดีถามต่อไปอีกว่าสมมุติว่าเราได้ดังหวังแล้วจะเป็นอะไรต่อไปอีกตายแล้วจะเป็นอย่างไร ต้องทบทวนคำถามเหล่านี้บ่อยๆแล้วเราจะเกิดตัวปัญญา นะ ไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถทำให้มนุษย์มีความทุกข์ได้เท่ากับจิตที่ปรุงแต่งทั้งดีทั้งชั่ว กรรมใครกรรมมัน ส่วนบุญทำมากเท่าไรก็เรียกว่าสะสมบุญ บุญเหล่านี้เมื่อทำมากๆมันก็กลายเป็นวาสนาเมื่อวาสนามากก็เรียกว่ามีบารมี เพราะในศาสนาพุทธสอนให้มนุษย์ บันดาลชีวิตของตนเองด้วยผลแห่งการกระทำของตนเอง ตามกฎแห่งกรรม มิได้มาจากการอ้อนวอนของจากพระผู้เป็นเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกกาย ท่านสอนให้พึ่งตนเอง ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเพียงขวัญกำลังใจเพื่อต่อสู้กับกิเลส เพราะวาสนาเป็นไปตามอัธยาศัยคนที่มีวาสนาในทางดี มาแล้วแต่ไป คบคนพาลวาสนาก็อาจเหมือนกับคนพาลไป แง่คิดก็คือยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งอด หมดก็ไม่มาเราไม่หวงกันเราก็ไม่อด หมดก็มาใหม่เรื่อยๆ อันคนเรานั้นยิ่งพูดมากก็ยิ่งผิดมากพูดน้อยก็ผิดน้อย ยิ่งไม่พูดให้เขามองว่าเราโง่นั่นแหละดี บุคคล ที่ฉลาดพอที่จะนิ่ง อยู่เพราะใช้ปัญญาไต่ตองผลของกรรมไม่ได้เป็นไปตามความเชื่อแต่เป็นไปตามความเป็นจริงเราเกิดมานินทาสรรเสริญก็ดีอย่าไปรับเอา มาหมกมุ่นไว้ในจิตใจ ปล่อยให้มันผ่านไปความรักความชังความโลภความหลง เกิดขึ้นเพราะกิเลสมันแสวง แสวงหรือเสวนาอยู่กับ สละคือการถอนออกจากใจแล้วเราก็เป็นสุข จงหมั่นทำความดีหรือสร้างบุญกุศลกันไว้มากๆเถิด แม้ยามที่ชีวิตตกต่ำก็จะมีบุญกุศลหนุนนำตามสนองให้พ้นจากความมืดมิดได้แน่นอน บุคคลที่เป็นคนดี ย่อมเป็นที่รัก ตลอดกาล นะ บางคนเห็นคนก็กล่าวกันว่าพ่อจงพ่อจูงควายหน้าดำ เดินย่ำย่อง ลูกจับต้องไอโฟนตะโกนลั่น แม่ถอนหญ้าหน้ามืด มือรนราน ลูกเสียงหวานจ๊ะจ๋าโทรหาแฟน พ่ออดมื้ออิ่มมื้อมือไถนา ลูกโยกย้ายเริงร่าหน้าเซเว่น แม่เก็บหอยต้มปูดูขาดแคลน ลูกควงแฟนจัดเต็มกินอย่างสนุก ถ้าเป็นเช่นนี้ลูกคนนั้นเรียกกันว่าลูกล้างลูกผานลูกขาดความคิดลูกขาดสติปัญญาเราอย่าให้เป็นอย่างนั้นนะขอให้พวกเราปิดให้ดีคือปิดปากใช้ให้มากคือใช้สมอง กรองให้ดีคือหู ยกให้สูงคือจิตใจการที่เรามีสติ รู้กาย รู้ใจ ตรงตามความเป็นจริงเรียกว่าสติปัฏฐาน ท่านจึงสอนว่าสติปัฏฐานเป็นทาง สายเดียว ที่ทำให้จิตเราบริสุทธิ์ไม่ประมาท ไม่เสียใจ เมื่อใกล้จะม้วย เนื่องจากไม่ทันสร้างทางสวรรค์ สร้างเมื่อเจ็บใกล้ตายมัก